สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ วันนี้นะเดี๋ยวเรามาเรียนกันในส่วนของตัว Smart Money Concept หรือก็คือที่หลายคนเรียกว่า SMC ซึ่งวันนี้เนี่ยหัวข้อแรกที่เราจะมาเรียนกันก็คือ Market Structure นะครับที่จะเป็น EP 1 นั่นเองนะครับ โดยต้องบอกว่าหัวข้อ SMC เนี่ยซีรีส์นี้นะครับจะมีเรียนกันราวๆประมาณ 6-7 คลิปนะครับก็จะมีคำศัพท์นะครับหรือเรื่องที่ควรรู้เนี่ยที่ย่อยลงไปอีกนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคลิปอาจจะมาช้าหรืออะไรนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวจะทยอยลงเกือบทุกวันเลย เพราะว่าตัว Smart Money Concept เนี่ยเป็นตัวที่ผมเคยสอนไลฟ์สดไปแล้วนะครับก็จะมีชีตมีอะไรค่อนข้างที่จะพร้อมประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวน่าจะได้เรียนกันรัวๆเลย ก็ยังไงก็อยากให้คลิปออกเร็วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมและทีมงานด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของเนื้อหาเลยดีกว่านะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา Exchange สำหรับการเทรด crypto นะครับที่ต้องบอกว่ามีความน่าเชื่อถือสูง รวมไปถึงมีค่าธรรมเนียมที่ถูกเนี่ยวันนี้ผมขอแนะนำในส่วนของ OKX Exchange เลยนะครับโดย Exchange OKX เนี่ยเราสามารถที่จะเทรดทั้ง Spot Future ได้ครบหมดเลยจบในที่เดียวนะครับ ใครที่สนใจนะครับสมัครกับ i r e n Lot ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับได้รับส่วนลดทันทีครับตลอดชีพ 25% ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ เรามารู้จักกันในส่วนของตัว Smart Money Concept หรือ SMC กันดีกว่าเนาะว่าทฤษฎีเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ คือเขาบอกว่าตัว Smart Money Concept เนี่ยถ้าจากตัวที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับนิยามมันคือเป็นกลยุทธ์การเทรดที่ออกแบบมาเพื่อเทรดให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของรายใหญ่และกลุ่ม Smart Money นะครับที่คอยจ้องจะจับปลาเล็กในตลาดกิน โดยตัวปลาเล็กนะครับโดยตัวปลาเล็กในที่นี้นะครับก็จะหมายถึงนักลงทุนรายย่อยแบบเราๆนั่นเองนะครับก็เขาจะมองว่าคนที่เป็น Smart Money หรือรายใหญ่เนี่ยเป็นปลาใหญ่เนาะก็จะคอยแบบมาลงมาแบบสมมุติว่าเราเล่นอยู่นะแล้วเรามองว่ากราฟมันมีการกลับตัวไปแล้วเนาะเขาก็จะแบบเราตั้ง stop loss ไว้ใช่ไหมครับบางทีมันก็อาจจะลงมากิน stop loss เราแล้วค่อยขึ้นอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเราเทรดด้วยแบบระบบ breakout อย่างบางคนเล่นพวกสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ ก็เวลากราฟมัน breakout สามเหลี่ยมขึ้นไป สมมุติว่าเป็นเราเนี่ยเราก็จะต้อง stop loss ไปข้างล่างแล้วใช่ไหมเราก็เข้าเลย สรุปว่ากราฟก็ลงมากิน stop loss กินไม่พอครับเด้งกลับทางเดิมด้วยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาก็จะมองเนาะว่า คนที่เป็นเจ้าตลาดอยู่คนที่เป็นรายใหญ่อยู่เขาพยายามจะดักกินรายเล็กด้วยวิธีแบบนี้นั่นเอง ซึ่งการแนวคิดแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกเป็นแนวคิดที่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งคิดขึ้นมาเนาะทฤษฎีผมไม่เถียงครับทฤษฎีหลายอย่างค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยพอผมไปใช้งานจริงเนาะก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันก็ make sense ในเวลาที่เราวาง setup แบบนี้ แต่ว่าหลายๆอย่างมันก็เป็นทฤษฎีเดิมๆอะครับที่เรา ถ้าเกิดว่าคนดู Dow Theory อยู่แล้ว คนดูแนวรับแนวต้านเป็น คนดู Demand Supply Zone เป็น มันก็ใช้งานแบบนี้อยู่แล้วนึกออกไหมครับ มันก็แบบไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่ว่าใน SMC เนี่ยเขาจะเอามาแยกย่อย แล้วก็แบ่งเป็นชื่อเรียกนะครับ อาจจะมีdetail บางอย่างที่เพิ่มเข้าไป ซึ่งผมชอบนะ ผมก็ลองเอามาใช้เองแล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์หลายอย่างเลย มันทำให้เราเรียกจุดนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วทำให้จุดนี้มันเป็นข้อสังเกตที่ดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแชร์กันเนาะในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยบางสายนะครับ บางสายก็จะโต้แย้งมาว่า ทฤษฎีที่บอกว่ารายใหญ่เขาจะมา take action แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย มันไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเขารายใหญ่เขาสู้กันเนี่ยเขาไม่ได้มาสู้อะไรเล็กครับเขาสู้แล้วสถาบันการเงินกับสถาบันการเงินเขาสู้กันเอง เขาไม่ได้มาสนใจหรอกครับว่ารายเล็กแบบเราเนี่ยจะวาง SL ไว้ตรงไหนจะอะไรยังไงอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ 2 สายเขามีการโต้แย้งกันนะครับก็เพื่อนๆที่มีมุมมองตรงนี้ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับคิดว่ารายใหญ่แบบนี้มีจริงหรือเปล่า หรือว่าจริงๆ มันก็เป็นตามหน้ากราฟปกติอยู่แล้วนะครับอันนี้มาแชร์กันได้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีคนถามผมมาว่าล่าสุดเลยตอนผมบอกว่าผมจะสอน SMC เนี่ยมีคนถามผมเกี่ยวกับเรื่องของสาย ICT นะครับที่บอกว่าเอ้ยแล้ว SMC กับ ICT มันแตกต่างกันยังไง อันเนี้ยผมต้องขอยอมรับเลยนะครับว่าเนื่องจากผมเองเนี่ยปกติเราเทรดด้วยทฤษฎีพื้นฐานปกติอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้แบบไปลงลึกว่า SMC หรือ ICT มันคืออะไรตั้งแต่แรกนะครับผมก็เลยตอนนี้ก็เลยแบ่งมาศึกษาแค่เรื่องเดียวคือ SMC แต่ ICT เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ คนครับบอกว่าเอ้ย บางคนคิดว่ามันแตกต่าง SMC ไหมนะครับเพราะบางทีเนี่ยเหมือนมันอาจจะต่างแค่ชื่อเรียก หรือมันมีdetail อะไรที่มันมากกว่านั้นอ่ะลองใครที่รู้ตรงนี้ลองมาแชร์มุมมองกันได้นะครับก็ถ้ารู้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆในการที่จะไปศึกษาต่อ เพราะบางคนเนี่ยถ้าเอ้ยบอกว่าคิดว่ามันเหมือนกันทฤษฎีส่วนใหญ่มันค่อนข้างคล้ายกัน ก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปศึกษาตัว ICT และก็ดูแค่ SMC ไปเลยก็ได้นะครับหรือถ้าใครคิดว่า ICT มันมีประโยชน์อะไรที่เด่นกว่า หรืออะไรน่าไปศึกษากว่าก็ลองดูนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือที่มาที่ไปของตัว SMC แล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องที่จำเป็นจะต้องรู้นะครับหรือว่าเรื่องที่ผมจะต้องสอนในฝั่งของ SMC บ้างดีกว่าเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนในส่วนของตัว Market Structure เป็นอันแรกนะครับจะเป็น EP 1นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสอนในเรื่องของตัว Demand Supply Zone นะครับที่เป็นลักษณะของตัว Setup ด้วยนะครับรวมไปถึงตัว Order Block นะครับ Liquidity Grab นะครับแล้วก็ Fair Value Gap นะครับซึ่งอันนี้จะเป็น EP แยกมาเนาะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะทบทวนได้ง่ายแล้วก็ดูได้ง่ายครับไม่ต้องห่วงครับว่าจะนานนะครับไม่นานแน่นอนนะครับเดี๋ยวตัวสไลด์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีไว้ให้ด้วยนะครับก็ EP หนึ่งก็จะมี 1 สไลด์ 1 สไลด์ 1 สไลด์แยกไปเลยนะครับยังไงก็สามารถที่จะมาโหลดสไลด์เพื่อเอาไปทบทวนกันเองได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของตัว Market Structure ที่เป็น EP 1 วันนี้เลยดีกว่านะครับตัว Market Structure เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอแยกย่อยออกเป็นทั้งหมด 4 เรื่องนะครับ4เรื่องใหญ่ๆ เรื่องที่1นะครับนั่นคือในส่วนของ Market Trend หรือว่าแนวโน้มตลาดนะครับแนวโน้มตลาดเนาะเราต้องเข้าใจเนาะแนวโน้มตลาดมีแบบไหนบ้าง เรื่องที่2ครับนั่นคือในส่วนของ Major Trend and Minor Trend ก็คือเทรนหลักนะครับ Major ก็คือหลักนะครับ Minor ก็คือรองนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างหลักกับโครงสร้างรองนะครับเนาะเราสามารถแบ่งแยกย่อยระหว่างโครงสร้างหลักกับโครงสร้างรองได้ยังไง มันมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกประโยชน์ของมันให้ดูกัน ข้อที่ 3 นะครับ นั่นคือในส่วนของ Change of Character นะครับ หรือที่หลายคนเห็นกันว่า CHOCH หรือ Choch เนี่ยนะครับเขามีที่มาที่ไปไง เราจะดูตัวนี้ได้ยังไง ส่วนอันสุดท้ายนะครับ นั่นคือ BOS นะครับ หรือ Break of Structure นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายอะไรเงี้ยเราดูยังไงตัว BOS นะครับ ก็เดี๋ยวไงมาดูกันดีกว่านะครับ ในเรื่องแรกนั่นคือตัว Market Trend Market Trend จริงๆเนี่ยมันหยิบยกมาจากทฤษฎีพื้นฐานอย่าง Dow Theory เลยครับ นั่นก็คือเขามองว่าตลาดเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 3 แนวโน้มด้วยกัน นั่นคือแนวโน้มที่เกิดจากเป็น sideway ใช่ไหมครับ ก็คือกราฟไม่ได้ไปไหน กราฟไม่ได้มี high มี low ที่ชัดเจน วิ่งอยู่ในกรอบครับ อาจจะเป็น sideway up sideway down คืออาจจะเป็นกรอบขึ้นเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ยก high ยก low แต่ว่าไม่ได้มีแรงส่งเนาะ หรืออาจจะเป็น sideway down แบบนี้เนาะที่เป็นลักษณะการลง ก็แต่ว่าราคาเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะของกรอบออกข้างไป ส่วนในแนวโน้มที่2นะครับนั่นคือในส่วนของเทรนขาขึ้นเนาะ กราฟก็จะมีการวิ่งยก high ยก low นะครับเป็นขาขึ้นไป ส่วนในช่วงสุดท้ายครับก็คือในส่วนของแนวโน้มขาลงนะครับก็จะเป็นลักษณะของกราฟที่มีวิ่งทำ high ต่ำลงทำ low ต่ำลงไปซึ่งเราจะสามารถแบ่งออกเป็นหน้านี้เนาะตามภาพเลย high นะครับเห็นป่ะยกขึ้นนะครับ low นะครับเนี่ย high low นะครับก็มีการยกขึ้นของมันเนาะ high low ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับกราฟจะยังไม่เปลี่ยนเทรนจนกระทั่งกราฟเนี่ยมีการวิ่งอะไรครับวิ่งทำ low ที่ต่ำลงแบบนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเริ่มโอกาสนะครับในการเริ่มเปลี่ยนเทรนแต่ยังไม่ได้ confirm นะว่าเป็นเทรนขาลงหรือเปล่า เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดเป็นเทรนขาลงก็คือจะมี low ต่ำลง high ต่ำลง low ต่ำลง high ต่ำลงแบบในภาพนะครับ sideway ก็แบบนี้เลยครับไม่มีทิศทางที่ชัดเจน อาจจะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมก็ได้ อาจจะเป็นขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้สลับสลับกันไปก็ได้นะครับก็ตามภาพนะครับเป็นลักษณะเป็นกรอบเป็นออกข้างไปเรื่องแรกนะครับเรื่องแนวโน้มของตลาดเนาะให้รู้ไว้ครับขาขึ้นขาลง sideway เป็นคำศัพท์ที่ต้องรู้ เรามาดูในส่วนที่ 2 ครับ นั่นคือตัว major structure and minor structure ก็คือโครงสร้างหลักโครงสร้างรอง เวลาที่เราเปิดกราฟมาเนี่ยนะครับเราเจอลักษณะของกราฟที่เฮ้ยเราเห็น high low เนาะเวลาอย่างเช่นเราเปิด time frame day เนี่ยเราจะเห็น high low ในภาพที่ค่อนข้างจะชัดเจนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะการพุ่งขึ้นปึ๊บนี่ยก high ใช่ไหมครับ ลงไปทำ low เราจะเห็นจากกราฟเนาะชัดเจนเลยเป็น high low high low แต่ใน high low high low พวกนี้นะครับมันก็จะมีโครงสร้างรองที่อยู่ภายในของมัน ย่อยไปยึบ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 แบบนี้แบบรูปขวานะครับเราจะเรียกแบบนี้ครับไอโครงสร้างหลักที่เราเห็นจากหน้ากราฟใหญ่ของเราเนี่ยเราจะมองมันเป็น major structure หรือผมอาจจะเรียกเป็น major trend ก็ได้นะแล้วแต่แนวโน้มหลักนะครับส่วนถ้าเกิดที่มันอยู่ข้างในของแนวโน้มหลักเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น minor นะครับก็คือจะเป็นแนวโน้มรองแบบนี้นะครับแนวโน้มรองเนี่ยบางทีเรามองเนาะภาพใหญ่มันอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ทั้งก้อนเลยเห็นปะแต่ในแนวโน้มรองนะครับมันอาจจะเป็นอะไรเทรนขาขึ้นแต่ในช่วงนี้อาจจะเป็นขาลง นะครับเป็นขาลงที่เป็นแนวโน้มรองเนี่ยเป็นขาลงแต่โครงสร้างหลักเป็นขาขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับนี่เนาะแบบนี้นะแบบตามภาพซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกราฟจริงกันดีกว่าเนาะว่าเวลาที่เราดูอย่างเช่นกราฟ BTC เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าผมจะแบ่งเป็นแนวโน้มหลักแนวโน้มรองทำยังไงนะครับอย่างเช่นถ้าเราดูจากภาพเนาะตอนเนี้ยที่เราเห็นลงมาเนี่ย ในโซนเนี้ยนะครับที่มันดูเป็นโซนเดียวกันเนี่ยนะครับเนาะมีลักษณะของเป็นเทรนที่ลงมาชัดเจนเลย เราจะเห็นกราฟนะครับทำ low นะครับทำ high ทำ low ทำ high แบบนี้เนาะเห็นปะทำ low ทำ high ทำ low ทำ high แบบนี้คือโครงสร้างรองที่อยู่ภายในโครงสร้างใหญ่ ซึ่งเราเพิ่งจะเห็นนะโครงสร้างใหญ่เพิ่งทำ low ตรงนี้เองเห็นไหมครับนี่ ทำ low ที่จุดนี้นี่ครับทำ low กราฟเขามีการยกเนี่ย bar break high ขึ้นนี่ตรงนี้ ปึ๊บอันนี้เป็นโครงสร้าง หลักนะครับข้างในก็มียก high ยก low ปกติ แต่เป็นโครงสร้างรอง จากนั้นก็ลงต่อครับเห็นไหม ลงต่อทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลง อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างหลัก นะครับขึ้นมาทำ high จากนั้นก็ทำ low ต่ำลง high ต่ำลงครับเห็นไหม อันนี้ก็เป็นโครงสร้างหลักนะครับเห็นปะ low high low high แล้วก็มีโครงสร้างรองอยู่ข้างในนะครับมีในส่วนของตรงนี้ที่เริ่มจะเปลี่ยนโครงสร้างแล้วเบรกตรงนี้มาอันนี้เปลี่ยนเริ่มจะเปลี่ยนอะไรครับเริ่มจะมีแนวโน้มการเปลี่ยนแนวโน้มแล้วใช่ไหมครับก็เริ่มที่จะยก high ยก low ในโครงสร้างรอง ฟึบฟึบฟึบอันนี้เกิด high ตรงนี้ก็เป็นยก high ยก low ปกติเนาะลงมาทำ low ฟึบอันนี้วิ่งขึ้น high นะครับณปัจจุบัน กำลังหา low หลักอยู่ แต่โครงสร้างรองก็เป็นขาลงใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็พยายามหา low อยู่แบบนี้นะครับแบบนี้เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโครงสร้างหลักโครงสร้างรอง เวลาเราแบ่งเนี่ยเราแบ่งตาม segment ไปเลยครับ อย่างเช่นเราเห็นเทรนมันลงมาเป็นเทรนเดียวกัน ไม่ได้มีsideway คั่นกลางที่ชัดเจน ไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นการ break high ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะมองเป็น โครงสร้างรองได้เลยนะครับโครงสร้างรองกับโครงสร้างเวลาเราแบ่งโครงสร้างรองโครงสร้างใหญ่ให้แบ่งประมาณนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับทีนี้นะครับก็หลายคนก็คงสงสัยเนาะว่าทำไมเอ้ยตรงไหนเป็นโครงสร้างหลักตรงไหนเป็นโครงสร้างรองบ้างนะครับคำตอบก็คือว่าเพื่อให้เราเข้าใจนะครับว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในเทรนแนวโน้มในตลาดภาพใหญ่ นะครับภาพกลางภาพเล็กเป็นแบบไหนอยู่นะครับเป็นแบบไหนอยู่ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าตอนนี้เราอยู่ในแนวโน้มภาพใหญ่ที่เป็นขาขึ้นนะเฮ้ยตอนคนไม่เข้าใจว่าตอนนี้แนวโน้มรองของมันลงมาเนี่ยเป็นขาลงอยู่นะครับแต่ว่าภาพใหญ่ทั้งหมดเลยเป็นขาขึ้นอะไรแบบนี้บางคนไม่ได้เข้าใจ ตรงนี้จะทำให้เราแบ่งได้ครับว่าไอ้ที่เขาพูดเนี้ยมันหมายความว่ายังไงนะครับประโยชน์ก็คือครับจะทำให้เรารู้ความเสี่ยง เพราะว่าบางทีเนี่ยเรากำลังเล่นสวนเทรนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับการสวนเทรนเนี่ยโอกาสในการชนะเวลาที่เราเล่นสวนเทรนมันมีน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนครับสวนเทรนข้อดีมันคือ risk reward ratio สูงใช่ไหมนะครับแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยไม่อยากจะเล่นสวนเทรนเลยอยากจะหลีกหนีเทรนอันนี้จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะสแกนตลาดตัวเล่นได้นั่นเองครับจบไปใน 2 เรื่องนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวเรื่องของแนวโน้มนะครับแล้วก็ตัวแนวโน้มหลักแนวโน้มรองใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของคำศัพท์สำคัญใน SMC กันบ้างดีกว่านะครับนั่นก็คือในส่วนของตัว Change of Character นะครับซึ่งเป็นตัวแรก Change of Character หรือว่า CHOCH นะครับหลายๆคนจะเรียกเก๋ๆมันรวมกันไปเลยว่า CHoCH นะครับตัว CHoCH เนี่ยเป็นลักษณะของการที่กราฟเนี่ยครับเริ่มที่จะเปลี่ยนเทรนด์นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ confirm นะว่ามีโอกาสจะกลับจากเทรนขาขึ้นเป็นจากขาลงเป็นขาขึ้นอย่างเช่นในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยครับมันเกิด low เกิด high ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ นี่เกิด low เกิด high มาเรื่อยสักพักหนึ่งกราฟเขา break นี่ครับ break high ซึ่งหลายคนเวลาเราเห็นกราฟ break high แบบนี้เราจะเริ่มบอกแล้วว่าเอ้ยจะเริ่มกลับเป็นขาขึ้นแล้วจริงๆยังไม่กลับนะครับมันแค่มีโอกาสจะเป็นขาขึ้นแต่จริงๆเนี่ยมันสามารถจะเป็นอะไรมันสามารถจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วเป็น sideway ก็ได้ไม่ได้ผิดถูกไหมครับไม่ได้ผิดอ่ะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไอ้จุดที่มันมีการเบรกนะครับไอ้จุดที่มันมีการ break high ขึ้นไปเนี่ยเราจะเรียกจุดนี้ว่าเป็นจุดที่มันเริ่มทำการ change of character หรือว่าเกิดการทำ CHOCH นั่นเองนะครับเนาะจะเป็นจุดที่หลายๆคนเริ่มที่จะมองหา pattern ในการเล่นแหละสำหรับสายนี้นะครับเช่นเดียวกันครับอันนี้เนาะคือจากขาลง break high อันนี้ก็จะเริ่มมองแล้วว่ามีโอกาสเกิด การเปลี่ยนเป็นขาขึ้นก็คือเกิด CHoCH ไปแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของขาขึ้นนะครับก็เหมือนกันนะครับเกิด high ยกขึ้น low ยกขึ้น high ยกขึ้น low ยกขึ้นแบบนี้แล้วก็ทำ high สูงสุดเนาะจากนั้นกราฟลงมาครับเกิดในส่วนของการ break low ก่อนหน้านะครับก็จะเป็นการเกิด CHoCH นั่นเองนะครับเป็นการเกิด CHoCH อันนี้คือให้เข้าใจคำศัพท์ตัว CHoCH นะครับว่าใช้งานยังไงนะครับมันมีที่มาที่ไปยังไง มาดูตัวต่อมาครับจาก CHoCH แล้วเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของตัว break of structure หรือ BOS กันบ้าง ตรงนี้ไม่เหมือนมีเหมือนกันครับไม่ยากครับเหมือนกันกับตัว CHoCH เลยก็คือ เวลาที่มันเกิด CHoCH ไปแล้วเนี่ยนะสมมุติว่ากราฟเขาเริ่มยก high เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ยก high เรียบร้อยแล้วเขาลงมาทำ low ถ้าตัวกราฟไม่ลงไปทำ low ใหม่นะครับหรือไม่หลุด low นี้เนาะแล้วขึ้นไป break high อีกรอบ ขึ้นไป break high ก็คือการยก high ยก low แหละ ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าการทำ BOS นะครับการ break high ของตัวก่อนหน้า high ก่อนหน้าที่เกิด CHoCH เนี่ยเราจะเริ่มเรียกว่า BOS หรือ break structure ไปแล้ว หลังจากนี้ถ้าเกิดมันยก high ยก low ไปเรื่อยครับเราก็จะเรียกว่า BOS BOS ไปเรื่อยๆเลยนะครับนะจนกระทั่งมันเริ่มกลับเทรนใหม่นะครับเนาะตามภาพนี้เลยเนาะตัวการเกิด BOS เนี่ยจะเป็นตัวที่ confirm แล้วครับเนี่ยจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ confirm แล้วครับว่า แนวโน้มเนี่ยสามารถที่จะ confirm เป็นขาขึ้นหรือไปต่อได้นั่นเองนะครับอันนี้ให้รู้เอาไว้นะครับให้รู้เอาไว้นะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว CHoCH และ BOS ถ้าเป็นขาลงล่ะ ถ้าเป็นขาลงก็เหมือนกันครับ สมมุติกราฟมาอันแรก break low อันแรกใช่ไหมครับ break low อันแรกก็จะเป็น CHOCH จากนั้นก็ทำอะไรครับ ยก high ไม่ทำ high สูงขึ้นแล้วเห็นปะ high ไม่ได้สูงขึ้นทำ low ลงมาทำ low ต่ำลงปุ๊บจุดนี้เราจะเรียกว่า BOS ทันทีเลย จุดนี้เราจะเรียกว่า BOS ทันทีเลยหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงไปเรื่อยเราก็จะเรียกว่า BOS ไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งมันเกิดการกลับเทรนอีกรอบนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคำศัพท์ ทีนี้อ่ะผมให้การบ้านทิ้งไว้ดีกว่านะครับการบ้านทิ้งไว้เนาะอันนี้หลายคนที่อยู่ในไลฟ์สดของตอนที่ผมสอนในกลุ่มเวฟไปเรื่อง BOS เรื่อง SMC เนี่ยน่าจะรู้เฉลยกันอยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นการบ้านนะครับที่ผมทิ้งไว้ให้เพื่อนๆนะครับลองเติมคำตรงเส้นสีชมพูเนาะว่าแต่ละจุดตรงเนี้ยมันเป็นอะไรได้บ้างนะครับเป็น BOS ตรงนี้เป็น BOS หรือเป็น CHoCH เป็น BOS หรือเป็น CHoCH ตรงเนี้ยไปลองใส่มาดูนะครับแล้วโพสที่ไหนนะครับอาจจะไปลงไว้ที่กลุ่ม Discord ของผมก็ได้ครับโดยในส่วนของตัวการบ้านเนาะที่ให้ไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะตรวจเนี่ยสามารถที่จะมาลงตรงนี้ได้เลยนะครับที่ห้องเรียนในกลุ่ม Discord ตัว I Learn A Lot University ได้นะครับตัวห้องเรียนเนี่ยสามารถจะเป็นห้องที่พูดคุยกันเนาะเพื่อนๆที่เรียนในส่วนของตัว SMC วันที่ผมสอนในไลฟ์สดเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้เขาเฉลยกันอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะมาลงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะมาช่วยกันตรวจนะรวมไปถึงผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมาตรวจก็ได้นะครับจะได้เกิดการพูดคุยเนาะแล้วเราจะได้เป็นนั่นเองนะครับลองไปฝึกทำกันดูนะครับลองเติมทำในช่องว่างกันดูสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงแล้วนะในส่วนของตัว Market Structure นะครับที่เป็น EP 1 นะครับเดี๋ยว EP 2 EP 3 เนี่ยจะกำลังออกมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot สวัสดีครับ สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง ที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันครับ